สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สุผู้สุคนครับผม มาพบกับบ่าวสวรรค์คือเก่าพี่น้อง กับช่องสาวร้อยเอ็ดสะใภ้สวรรค์นะครับผม มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง กะมาพ้อกันคือเก่าเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง พาพี่น้องมาหาอยู่หากินเนาะ ตกปลาพี่น้อง อยู่นาพี่น้องนี่นะ มื้อนี้มานาเด้อพี่น้องเนาะ หลังจากที่พาสาวร้อยเอ็ดไปใช้สิทธิ์เนาะพี่น้อง เลือกตั้งเนาะ ผู้ใหญ่บ้านพี่น้องเรียบร้อยแล้ว กะได้ออกมานาพี่น้อง มาหาตกปลาอยู่นาเด้อพี่น้อง ในสระ อันนี้สระอยู่นาเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้อง สระอยู่นาสาวร้อยเอ็ดเนาะ เนี่ย นี่ล่ะ เห็นปะ พุ้นน่ะสาวร้อยเอ็ดพุ้น พุ้นน่ะพี่น้อง พุ้นอยู่ป่าไผ่พุ้นน่ะพี่น้อง <laughs> มันฮ้อน เนี่ย ไหนพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวบ่าวสวรรค์สิลองตกปลาเบิ่งพี่น้องเนาะ เนี่ย ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังนะพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นา หาอยู่หากินไปจั่งซี้ล่ะ บ้านเฮาเนาะ มาหลายมื้อแล้วบ่มีเงินเลยพี่น้องเนาะ เฮ้ย วันนี้ก็อากาศร้อนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กับบ่าวสาวร้อยเอ็ดสะใภ้สวรรค์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวร้อยเอ็ดกับบ่าวสวรรค์เนาะ ได้มีกำลังใจ โอเคพี่น้อง ตกปลาต่อพี่น้อง สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้หนูมาอยู่ที่ไหนคะ
ทุ่งนา
ทุ่งนา ทุ่งนาแล้วก็มีหนองปลาด้วยใช่ไหม
ใช่
มาทำอะไรเอ่ย มาตกปลาเปล่า
ใช่ มาตกปลา
ยังไม่ได้ปลาเลยเนาะ
ใช่
แล้ววันนี้เราจะกินอะไรดี ไม่มีปลาเนี่ย ยังไม่ได้ปลาเลยเนาะ
ใช่ ไม่ได้ปลา
เออ แล้วหนูจะกินข้าวกับอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะ
เออ ไม่มีปลาเลย
เราต้องตกเบ็ดให้ได้
เออ เราต้องตกเบ็ดให้ได้ ให้ได้ปลาเนาะ
ใช่
โอเค
ปลาใหญ่จ้า
เออ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปพี่น้อง อ่ะ สวัสดีครับ ภารกิจ วันนี้มาหาตกปลา เฮ้ย น้ำเยอะหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย มีปลาด้วย อย่างนี้เนี่ย ปลาช่อน ปลาช่อน เดี๋ยวมองดูก่อน เฮ้ย มองดีๆ ดิ มีปลาเปล่า กล้อง ไปไหน นี่มายืนตรงนี้ นี่ นี่ไงเนี่ย ยืนจุดนี้ตีเปี้ยงไปนู่น นั่นแหละ
เนี่ย
ได้ปะล่ะ เออ หนึ่งกันแหละ
อ้าว ไม่ใช่ไม้แรกก็ฟู่แล้ว
ไหน อ๋อ
เดี๋ยว ฟู่ ต้องให้อาร์ตมาตี
โอ้
โอ้ฮะ พี่น้องฮะ ฟู่ฮะ พี่น้อง อ้าว
นะพี่น้อง โอ้
คนไม่เชี่ยวชาญเรื่องรอกเบสอย่าหาทำเลย
เออ อันนี้เราไม่ถนัดนะ
ใช่
เราไม่เชี่ยวชาญเรื่องนี้เนาะ
ถนัดแต่แบบรอก พวกรอกสปริน
เออ
ใครไม่ถนัดอย่าหาทำ
โอ้ มันจะยุ่งแบบนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวจะแก้ฟู่อีก อย่าหาทำ
งานเข้าเลยนะนี่นะ
โอ้ย มีต้นไม้
โอ้โห งานงอกเลยพี่น้องเนาะ
จะยุ่ง
โอ้โห มีนี่ด้วยวะ ลูกอะไรบ้าง หมากลำคอมเหรอ เขาเรียกหมากลำคอมใช่ไหมพี่น้อง นี่ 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 เบิ่งนี่ เบิ่งเนี่ยพี่น้องเด้อ ไผฮู้จักบ้างเนาะ ก็เอิ้นหมากลำคอมบ่ สักอย่างนี่ล่ะ เนี่ยพี่น้องเป็นแบบเนี้ย ต้นน้อยๆ นี่ แต่ว่าเป็นลูก เป็นลูกดก
ตีแถวนี้
ไป ไปนู้นดีกว่า ไปทางนู้นดีกว่า เนี่ยตีตรงนี้สระ โอ้ย
เฮ้ย
ทางก็ โอ้โห เดินแบบ นี่น่าจะเป็นที่ป่าบืนนะ ทางป่าบืนนะพี่น้องเนาะ นี่เลย อันนี้นาสาวร้อยเอ็ดพี่น้อง เนี่ยทุ่งนาเนาะ อันนี้มานา มาหาตกปลาวันเนี้ย ดูท่าจะไม่ได้ปลาหรอกพี่น้อง ตีเมื่อกี้ฟู่ไปเลยอะ <laughs> งานเข้าเลยกล้อง
ฟู่ปะ เกี่ยวอะไรไป
ตีอัด อัดตีไปนู่นนี่ ปลามีอยู่นะ นู่นตีไปนู่น ลากมาเลย
เอาเลยใช้ไหน
เมื่อกี้ลูกหาเหยื่อไม่ได้ ไม่มีไส้เดือน
ใส่เอียงอะ
หอย หอยเชอรี่
เฮ้ย น้องหอย
ค่อยๆ ลาก ค่อยๆ ลาก อันนี้มันไม่เกี่ยวหรอก เพราะว่ามันมีตัวนั้นอยู่ นอกจากปลาจะงับมัน แต่ลุงว่าตรงเนี้ยอาร์ตมันน่าจะกินหมดแล้ว จับหมดแล้วเนี่ย ใช่ไหมอาร์ต อาร์ตจับหมดแล้ว แถวนี้อาร์ตจับหมดแล้ว ปลาไม่เหลือ อ่ะ พี่น้องมา ตามมา ตามมาพี่น้อง เนี่ยครับ บรรยากาศครับ ตรงไฮ่ตรงนานะพี่น้อง คุณ พุ้นละ ข้าวกะถือว่างามเนาะพี่น้อง ปีนี้นะ เห็นไหม สาวร้อยเอ็ด ข้าวกำลังมาน กำลังออกนะพี่น้อง เห็นปะ เนี่ย พาเด็กๆตกปลาพี่น้อง เด็กตกปลา ปูหลังเปิดเลยพุ้นนะ ฮะ ไม้นี้ใครจะได้ก่อนปะ ใครจะได้ตัวก่อนวะ ใครได้ก่อน 100 ปะ ตัวละ 100 ตัวละ 100 ไปเลย อันนี้ไม่ได้เป็นการแข่งตกปลานะ แต่ว่าใครได้ก่อนนะ ไป 100 บาท จัดไปพี่น้อง
มันไม่มีปลา ต้องไปหาหมายข้างทาง
นั่นๆ เฮ้ย ปลามัน ปลาขึ้นนะ ปลาขึ้นแล้ว
ปลาจิบ
ปลามีนะ ตรงนี้ปลาตัวใหญ่ด้วย
ใส่งาม
ๆ ใส่งามๆ เนี่ย อาร์ตบอก อาร์ตเจอบ่อย อาร์ตจับจะหมดไปแล้ว โอ้ หนาลังปืดเลยวะ โห ตีแบบมืออาชีพเลยพี่น้องเนาะ ไหนวะ โอ้ เอาเลย ใครตีได้ก่อน ได้ตัวก่อนไปเลย แหนเยอะเนาะ ถ้าแหนไม่เยอะน่ะ เคลียร์เนาะ อาร์ตเนาะ กล้องบอกไม่ใช่มืออาชีพอะ ใช่ไหมกล้อง ไม่ใช่มืออาชีพเนาะ คนน่ะมืออาชีพ อาร์ตมืออาชีพมากเลย ลุงยังตีไม่ได้อะ คิดดูแล้วกัน ลุงยังตีไม่เป็นเลยอาร์ต
ขึ้นนะ ขึ้น
นี่พี่น้อง ปลาเข้านาเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ ได้
นี่ประมาณนี้พี่น้อง ต้นพร้าว
ต้นใหม่เลย
ต้นพร้าว
ต้นใหม่เลย
เฮ้ย
มีต้นใหม่เลย
มาดูตรงนี้ ตีเลยนะ ตัวละ 100 นี่ตรงเนี้ย โอ้โห พี่น้องนะ ตรงนี้เป็นที่ปลาบืนพี่น้อง ดูดิ ตรงนี้เป็นที่ปลาบืน
พี่น้องปลาบ่มี
นี่แถวดิ
ว่าจะไปตกอีกฟ้าหนึ่ง
นี่ด้วยวะ ท่านี่วะ
เออสาวนั่นแหละ
เออ
มีแต่ตะลุ่นนะสาวหนึ่ง
เออ
ไปลงลง
มา น้องมา อย่าลงไปลึกนะ มันมีเศษแก้ว มาอีกสระหนึ่งนะพี่น้องเนาะ อัด อย่าออกไปไกลมาก เนี่ยพี่น้อง เฮ้ย มีปูด้วยพี่น้อง มีปูด้วย นั่นนั่นนั่น ปูสองตัวพี่น้องเอ้ย เห็นปะ เห็นปูสองตัววะ กำลังกินหอย ปูสีแดงนะ เสียละพี่น้องเนาะ หาอยู่หากินได้พี่น้องมื้อนี้ มาอยู่บ้านเนาะ จังซี่แหละ บ้านเฮาอะ บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ประมาณนี้แหละครับ ลมเย็นๆ พุ้นน่ะพี่น้อง เด็กๆตกไปเด้อ หมอสวรรค์ขอย่างไปฝั่งนั้น ไปเบิ่งก่อน โอ้ มุด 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 เฮ้ย เมื่อกี้เนาะ ของบ่าวสวรรค์ก็หาเหยื่อบ่ได้เนาะพี่น้อง ที่จริงใส่เดือนถือว่าเหยื่อขนมปังบ่มี ก็เลยไปได้ หยังวะ หอยเชอรี่เนาะพี่น้อง สระนี่จะมีเศษแก้วเยอะนะพี่น้อง ฮะ เฮ้ย เอ้า ระวังนี่ อย่าลงไปนะ ดึงเลย ถ้ามันติดอ่ะ อ๋อ แค่นั้นใช่ไหม ถ้ามันติดแรงมันดึงไม่ได้ก็ต้องดึงให้มันขาดไปเลย เดี๋ยวให้พี่อาร์ตเอาออกให้ โห รถซิ่งวะ โอ้โห ได้ยินเสียงว่าอาร์ต
เอา ตีแบบวันนี้เลย เอา เอามา มา มา
นี่นะพี่น้อง ของแท้ ของแท้
ของเรียบร้อย ต้นไม้
เดี๋ยวลุงขอลุงขอขึ้นทางโน้นหน่อย
เกิน
ฮะ
ติดเลย
อยู่ไหนวะ
นั่นดิ
เดี๋ยวใจเย็นก่อน มองก่อน ไหนวะ
เดี๋ยวลงมาแล้ว ลงมาแล้ว
อ๋อ ขึ้นต้นไม้พุ่นสวย
เออ ขึ้นต้นไม้
โอ้โห แน่นอนเถอะวะ พุ่นนะ
ไม่ ไม่เก็บ
เดี๋ยว สวรรค์จะมาฝั่งนี้พี่น้อง ฮ้อนแดดพี่น้องเนาะ เอ้ย โอ้ย เสียหายแล้ว นี่ก็สวนกล้วยพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง เอาเด้ มาอยู่หากินเนาะ หลังจากเมื่อกี้ได้พาสาวร้อยเอ็ดไปใส่ซิดเรียบร้อยพี่น้อง รู้สึกปลาจะบ่ค่อย เฮ้ย ปลา เฮ้ย ปลาขึ้นอยู่ เมื่อกี้ลุงเห็นปลาช่อนมันขึ้นว่ะ เออ ปลาน่ะมีนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวสวรรค์จะไปเอาเบ็ดตัวนั้นมาหย่อน แต่มันบ่มีเหยื่อเด้พี่น้องนะ นี่ เปิดสาวร้อยเอ็ดอยู่ป่าไผ่พุ่นพี่น้อง มีสองตัวพี่น้อง บ่กินเบ็ดจักเทื่อ <laughs> เห็นปะ เห็นไหมพี่น้อง เบ็ดนี่นะ ลุ้นอยู่นี่พี่น้องเนาะ สองตัวมันหลิ้นกันอยู่นั่นนะ เหยื่อไส้เดือนนะ บ่กินจักเทื่อนี่นะ ลุ้นอยู่นี่ มีกบนำเด้อพี่น้องเด้อ มีกบขึ้นมาสองตัวเลย ลอยขึ้นมาหม่องนั้น ไปไสแล้วบ่ เมื่อกี้เห็นขึ้นมาอยู่ หายไปแล้วพี่น้อง ไอ้บัวเต็มเลย ดูพี่น้อง ไหลบัวเต็มเลย เต็มสระเลยพี่น้องเอ้ย หลายพุ้นนะ น่าจะเอาไปตำได้นะพี่น้องนะ ดูดิ ตูมๆ เยอะเลยนะ โอ้ เต็มเลยพี่น้อง โอ้ ปลาไม่กินเหรอ
เปลี่ยนเยอะ เปลี่ยน ของลุงเปลี่ยนไป